เด็กๆโตขึ้นก็จะรู้เองว่าพ่อเขาน่ะทิ้งไปตั้งแต่ตอนไหน มีแต่ลุงกับป้าเท่านั้นที่เลี้ยงมาโดยตลอด นี่คือแคปชั่นการโพสต์ของเพจอวตารเพจหนึ่งนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็รู้ดีว่าเพจนี้คือเพจอะไร เพจนี้ใช้ชื่อของเด็กๆนะคะ ตั้งชื่อเพจ และก็นำภาพครอบครัวในอดีตของบอสบิ๊กซึ่งยังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับอดีตภรรยาและก็ลูกๆ มาตั้งเป็นโปรไฟล์เพจของตัวเอง ซึ่งนะคะในหลายๆโพสต์จะเป็นการชี้นำให้ทาง FC ตัวเองแล้วก็สังคมเข้าใจผู้เป็นพ่อเข้าใจบอสบิ๊กไปในทางที่ผิด โดยเฉพาะแคปชั่นนี้นะคะนำภาพเด็กๆไปลงเป็นภาพน่ารักของเด็กๆนั่นแหละ แต่การขึ้นแคปชั่นชี้นำให้สังคมได้เข้าใจว่าพ่อเขาเนี่ยแหละทิ้งเด็กไปทิ้งลูกไปไม่รับผิดชอบ มีแต่ลุงกับป้าที่เลี้ยงดูมาโดยตลอดรักเด็กมาโดยตลอด ซึ่งหลายๆคนนะคะ พอได้เห็นโพสต์นี้ก็ไม่เห็นด้วยเลยกับการขึ้นแคปชั่นแบบนั้น เพราะว่ามันไม่ใช่ความจริงไงคะทำไม FC ไม่เห็นด้วยกับการทำคอนเทนต์แบบนี้ ก็เพราะว่ามันเป็นการบิดเบือนความจริง FC ของทางฝั่งตรงข้ามหรือ FC ทางด้านฝั่งของหมอลำสาวแน่นอนค่ะว่าเห็นด้วยแล้วก็ดีดาแล้วก็ดีใจกัน รุมกระหน่ำกันด่า รุมกระหน่ำกันซ้ำเติม ว่าบอสบิ๊กเนี่ยไม่รักลูกอย่างนู้นไม่รักลูกอย่างนี้ ทั้งที่เรื่องของการที่บอสบิ๊กเดินออกมาจากชีวิตคู่ มันเป็นเรื่องของผู้หญิงผู้ชายเป็นเรื่องของผัวเมียที่เขาในเมื่อเขาอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว มันจะด้วยเหตุผลอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่เขาไม่สามารถจะอยู่ด้วยกันเป็นผัวเมียได้แล้ว ก็ต้องแยกจากกันพอแยกจากกันมันต้องคนใดคนหนึ่งที่เดินออกมาจากชีวิต ดังนั้นนะคะบอสบิ๊กเขาเสียสละให้เด็กๆนะคะให้ลูกๆอยู่กับแม่ที่บ้านหลังนั้นเขาก็เดินออกมาเอง และในวันนั้นมันแตกต่างจากในวันนี้คือเด็กๆก็ยังอยู่ที่นั่น ดังนั้นที่พ่อก็บอกว่าตรงนั้นยกให้ลูกก็เพราะว่าคิดว่าลูกจะอยู่ที่นั่น เรียนที่นั่นใช้ชีวิตที่นั่นดังนั้นนะคะ เด็กๆจะได้มีบ้านดีๆ บ้านสวยๆบ้านใหญ่ๆที่สะดวกสบายอยู่ แต่ในวันหนึ่งเมื่อเด็กนะคะเขาไปเรียนที่ในเมือง ตรงนั้นไม่มีใครอยู่การที่เขาจะขายมันก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ แต่ทีนี้การที่พ่อเดินออกมาจากชีวิตของแม่ ไม่ได้เดินออกมาจากชีวิตของลูก ถ้าเกิดว่าพ่อไม่รับผิดชอบทิ้งเด็กๆไป เราเห็นเยอะแยะมากมายในสังคมค่ะ ที่คนเป็นพ่อไม่มีความรับผิดชอบ ทิ้งให้แม่นะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว รับผิดชอบลูกๆไปเอง ไม่สนใจเหมือนกับว่าครั้งหนึ่งไม่เคยเกิดขึ้น ครั้งหนึ่งไม่เคยมีครอบครัว เหมือนกับตอนนี้ฉันเป็นโสด ฉันไม่มีลูกไม่มีเมีย แต่บอสบิ๊กไม่ใช่ เขาแค่เดินออกมาจากชีวิตคู่แค่นั้นเอง แต่ทำไมเขาถึงไม่เอาเด็กๆมาด้วยตอนนั้นทำไมเขาเดินออกมาคนเดียว เขาไม่มีสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันค่ะ พอเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เขาจะเอาลูกมาได้ยังไง ก็กฎหมาย เขาจะให้ลูกน่ะอยู่ในการเลี้ยงดูอยู่ในการดูแลของผู้เป็นแม่ โดยปริยายโดยอัตโนมัติที่ถูกต้องตามกฎหมาย ถ้าเกิดว่าบอสบิ๊กกับอดีตภรรยานะคะ เขาจดทะเบียนสมรสกันตั้งแต่ต้น เรื่องราวมันก็จะเป็นไปในอีกรูปแบบหนึ่งบางครอบครัวเขาอาจจะแบบว่าแบ่งลูกกันไปเลี้ยงคนละคน เพราะว่าเขามี2คนถูกไหม แต่ในกรณีของบอสบิ๊กเบื้องต้นทำอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นเขาก็นะคะด้วยความรับผิดชอบและก็รักเด็กเขารักลูกค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่รัก เขาไม่กระเสือกกระสนไป ยื่นฟ้องยื่นเรื่องในการจะไปจดทะเบียนรับรองบุตรหรอกค่ะผู้ชายหลายคนมากๆเลยนะคะ ที่เขาทิ้งอดีตทิ้งหมดเลย ลูกเมียไม่ได้สนใจไปหาเอาใหม่ข้างหน้า แต่ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงทำให้ตัวเองมีภาระที่ไม่สามารถสลัดออกไปได้ในชีวิตล่ะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีความรับผิดชอบ เขาจะไปยื่นเรื่องรับรองบุตรทำไม เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เขาไปจดทะเบียนรับรองบุตรนั่นหมายความว่าภาระของผู้เป็นพ่อ หน้าที่ของผู้เป็นพ่อจะต้องทำในการส่งเสียเลี้ยงดูบุตรค่ะ แล้วก็นะคะ การส่งเสียเลี้ยงดูบุตรของเขานอกจากจะให้เด็กเดือนหนึ่งคนละ 10,000 แล้วในเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆ เขาก็ช่วยกันคนละครึ่งไง เห็นไหมคะ นี่คือความรับผิดชอบไม่รวมกับการที่เขาให้เงินนอกหรือการที่เขาจะให้ทรัพย์สินมรดกอะไรนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าบอสบิ๊กไม่รักน้องๆทั้งสองคนไม่ต้องไปจดทะเบียนรับรองบุตรไปหาเอาใหม่ข้างหน้า แล้ว เกิดมีปิ๊งกับใครอีกคนนึงแต่งงานจดทะเบียนมีลูกใหม่ จบ แต่เนี่ย เขาอยากให้เด็กๆได้รับมรดกได้รับเงินได้รับทรัพย์สินจากเขาที่เขาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรง นี่แหละค่ะ คือความรับผิดชอบคือความรักค่ะ แต่การที่เพจเนี่ย ไปชี้นำแบบนี้ทำให้สังคมเข้าใจบอสบิ๊กยิ่งแย่ไปกว่าเดิม หลายๆคนที่มีความรักต่อทางด้านหมอลำสาวอยู่แล้วอ่ะก็จะใช้เรื่องนี้ในการมารุมด่าผู้เป็นพ่อ อย่าลืมนะคะว่าโซเชียลเนี่ย มันไม่ได้แบบว่า เอ้ยวันนี้ข่าวหมดไปแล้วพรุ่งนี้มันจะหายออกไป มันไม่หายค่ะ มันอยู่ตลอดกาล เพราะต่อให้เจ้าของโพสต์ลบไปแล้วเชื่อ สามารถการันตีได้แค่ไหนว่าจะไม่มีใครแคปเรื่องราวและก็ไปโพสต์ต่อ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 กัน ดังนั้นวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเด็กๆโตขึ้นแล้วมาเห็นความรู้สึกของเด็กจะเป็นแบบไหนจะเป็นยังไง ถูกไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะหากินแบบนี้ก็ให้มันอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง หลายๆคนทำไมเขาเข้าไปแล้ว เห็นต่าง ก็เพราะว่าความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เพจนี้โพสต์ลงไงคะว่าพ่อเขาทิ้งลูกไป แต่ว่าอันนี้โพสต์ชี้นำให้สังคมเข้าใจไปเลยว่าพ่อน่ะไม่รักลูกไง ก็เลยทิ้งลูกๆไป นี่แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่พอบิดเบือนขึ้นมา มันก็จะทำให้เนื้อหาน่ะมันเปลี่ยนแปลงไป ลองไปอ่านดูสิคะ หลายๆคนเข้าไปไม่เห็นด้วยมากๆเลยว่าทำไมจะต้องใช้คำว่าทิ้งล่ะ ในเมื่อพ่อเขายัง เลี้ยงยังส่งเสียเลี้ยงดูอยู่ ไม่ใช่พ่อเขาไม่รักค่ะ แต่การที่ เขาจะ แยกเด็กสองคนออกจากกันน่ะ คนที่เขารักลูกจริงๆ เขาก็ไม่กล้าทำหรอกค่ะ เพราะว่าเด็กๆอยู่ด้วยกันน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีงาม และบอสบิ๊กเขาก็พูดอยู่เสมอค่ะว่าเด็กไม่ว่าจะอยู่กับพ่อหรือว่าอยู่กับแม่ดีทั้งนั้น เพราะว่าเด็กไม่เกี่ยวกับปัญหาของผู้ใหญ่ ปัญหาของผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเด็กๆ พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มันคือปัญหาของผู้ใหญ่คือปัญหาของพ่อแม่ แต่ทั้งพ่อและแม่เขาก็รักลูกเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่บอสบิ๊กจะพูดอยู่ตลอดว่าลูกอยู่กับใครก็ดีทั้งนั้นแหละ เพราะว่าทุกคนก็ทำเพื่อเด็กๆ แล้วแบบนี้เขาคือพ่อที่ไม่รักลูกตรงไหนคะ